นี่ แรง สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้องดีเซลครับผม นี่นะครับ วันนี้จะพามาดูปั๊มพ่นยาของผมนะครับ นี่ จะ ปีย่างเข้าปีที่สองนะครับ นี่ครับผม ขอสภาพก็เหมือนใหม่อะครับ ก็เหมือนเพิ่งซื้อแหละครับนี่ ก็ ตัวนี้เพิ่งซื้อมาอีกตัวหนึ่งจะห้าปีแล้วครับ เดี๋ยวจะถ่ายตัวนี้ตัวแรกให้ดูก่อน เดี๋ยวคลิปหนึ่งจะตายจะถ่ายตัวที่สองครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ นี่ครับ ก็ของพายุนะ สติกเกอร์ตัวนี้ยังไม่หลุดครับ ก็ยังมีอยู่ครับ ก็ ใช้ทุกครั้ง ถูทุกครั้ง ก็มาดูรายละเอียดขั้นขั้นตอนแรกกันก่อนครับ ก็ลานสตาร์ท เครื่องความแรงก็ หกจุดห้า ครับ นี่ ของผมเป็น ชนปั๊มนะ ไม่ได้ไม่ใช่สายพานนะครับ ก็ผมซื้อสำเร็จแบบแบบนี้เลย ไม่ได้ซื้อแยกตัวนู้นมาตัวนี้อีก ก็คือซื้อแบบทั้งดุ้นแบบนี้เลย เออ ซื้อมาในราคาเพียง ธรรมดานะ ห้าพัน กว่าบาท แต่ผมได้ตัวนี้มา สี่พันแปดร้อย ทั้งแบบนี้เลยนะ ครบเซตแบบนี้เลยครับ มีสายมีอะไรมีหัวดูดอะไรพร้อมก็ สี่พันแปดร้อย แต่ตัว ตัวที่หนึ่งที่ผมซื้อมา ห้าพันห้าร้อย เพราะว่าเรายังไม่เก่งเรื่องซื้อในออนไลน์นะ ก็ตอนนี้ก็ซื้อเก่งแล้วก็ได้ถูกครับ ก็เป็นยังไงล่ะครับ ก็ปั๊มของผมเป็น ชนปั๊ม ใส่น้ำมันเครื่องครับ ไม่ต้องอัดจระบี ไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย ก็ น้ำมันเครื่อง ของผมนะ ก็เช็คตามตาแมวนี่นะครับ ถ้าปุ๊บดำปุ๊บเนี่ย ผมจะเปลี่ยน เปลี่ยนใช้น้ำมันอะไรครับ ก็น้ำมันลูกเวฟนี่แหละครับ เครื่องก็น้ำมันลูกเวฟเหมือนเดิมครับนี่ครับ น้ำมันในเครื่อง Honda เลยครับ ใช้ได้เลยนี่ถ่ายออกมาดูนี่ครับ ก็ยังใสอยู่เลย นี่หยด ก็ของผมก็ใช้สูตรนี้มานานแล้วแหละ ดูแลเครื่องก็น้ำมันเครื่องของ Honda เนี่ยครับ ถ่ายเน้นถ่ายหน่อย ตัวเครื่องนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ ตัวเครื่องก็ของจีนนี่แหละครับ ใช้ได้อยู่ครับ ของพายุเนี่ยครับ ก็ถามว่าใช้ดีไหมประหยัดน้ำมันไหม มันถามประหยัดน้ำมันก็สู้ตัว Honda แท้ไม่ได้หรอกครับ ถ้าตัว Honda แท้เนี่ยเขาจะประหยัดน้ำมัน เดินนิ่งไอ้นี่ก็ใช้ได้อยู่ครับ เพราะว่าผมเนี่ยแบ่งเป็นสองโซน โซนบนเครื่องหนึ่งแล้วก็โซนล่างอีกเครื่องหนึ่ง ก็คือแบบถ้าตัวเดียวเนี่ยไม่ไหวครับ เพราะว่า เรามันทุเรียนมันใหญ่ขึ้นเยอะใหญ่ขึ้นทุกวันนะก็ต้องใช้ยาเยอะ เวลาใช้ฉีดเยอะก็ต้องต้องใช้สองพ่วงเพราะว่าถ้าต่อสายมาสองร้อยเมตรเครื่องมันจะหนัก เพราะว่าของเราไม่ใช่ตัวแท้ผมก็เลยเออ เอาอีก ซื้ออีกตัวดีกว่าตัดปัญหาก็ไปได้ตัวรุ่นเดิมเนี่ยครับของพายุเหมือนเดิมเหมือนกันทุกอย่างนะ รุ่นเดียวกันปั๊มตัวเดียวกันเลยครับก็ ใช้มา เลย ซื้อตัวนี้ดีกว่าจบเลย คลิปที่แล้วที่ผมทำไปก็ คนดูก็เยอะอยู่นะแต่คลิปนั้นผมลบไปแล้วผมก็เลยให้มาดูใหม่ นี่ครับก็ ดับเบิลยู ที สิบ มั่งอะไรอะไรต่ออะไรก็ฉีดเข้าไปครับ เวลาใช้งานเสร็จแล้วก็ปิด ปิดปิดได้แน่นให้ดีก็โอเคครับ นี่ก็สายวนวนยา นี่ก็สายไปนี้ปิดไปนี้ก่อนนะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเทสความแรงให้ดูกันว่า แรงหรือไม่แรงครับ ก็ดันก่อนครับ แล้วก็สตาร์ทกัน ก่อนสตาร์ทหนึ่งครับ สวิตช์ ปุ๊บ สับมานี้นะครับ แล้วก็ เปิด นี่ดูกัน ดูกันยาวๆไปเลย แล้วก็ตัวนี้ปุ๊บ นิ่มๆนะครับสโลว์ ชัก เราตั้งไว้ ในแค่นี้นะ แล้วก็ ตั้งบูทไว้สัก ผมเนี่ยตั้งไว้หมดดั้มนะเดี๋ยวเราไปฉีดก่อนครับเปิดสวิตช์ก่อน เปิดสวิตช์ปุ๊บ นี่ แรง ดูกันครับนี่ลมมันพัดนะ นี่ครับผมก็ใช้ปืนเลยครับ เราหยุดเราหยุดฉีดปุ๊บเครื่องก็ ไม่ตัดไม่ดำอะไรเลยครับไม่มีปัญหาอะไรครับ เราฉีดปุ๊บทำงานปั๊บฉีดปุ๊บมาปั๊บ นี่ นี่พอเราปล่อยปุ๊บเครื่องก็จะนิ่ง แล้วน้ำก็จะวน นี่ครับน้ำก็จะตีกลับ เครื่องเนี่ยนิ่งเลยไม่มีปัญหาอะไรครับ นี่ ประมาณนี้นะ นี่ครับเร่งมาเร่งมาเลย ก็ก่อนจะปิดนะ ก่อนจะปิดปิดเครื่องนะครับก็มาตัวนี้ก่อน มาเบาตัวนี้ เบาให้หมดนะ เบาให้หมดนะครับแล้วก็สโลว์เครื่อง สโลว์เครื่อง ปึ๊บแล้วก็ปิด ปึ๊บ นี่ ประมาณนี้ ก็ง่ายๆเลยครับ ปรับบูทได้สูงสุดนะ ห้าสิบ ห้าสิบนี่ก็คือเต็มกราฟแล้ว ห้าสิบครับ ห้าสิบก็ ทะลุทะลวงแล้วครับความแรงอ่ะ มันปรับได้ไม่เยอะเพราะว่า เพราะมันเป็นชนปั๊มไงเพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่กราเพชรหรือมารุยาม่าถ้ามารุยาม่านะหกสิบได้แต่นี่ห้าสิบเต็มเต็มเต็มกราฟกราฟเต็มห้าสิบนะ ก็ใครอยากดูคลิปลองหัวฉีด ก็พรุ่งนี้หรืออีกไม่กี่วัน เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้พี่ๆดูกันว่า แบบไหน แรงกว่าหัวไหนไม่แรง กว่าก็ของผมก็มันจะมีหัว ต่ำกับหัวสูง มันแรงทั้งสองอะไรครับ ก็ใช้ได้ครับ ใครชอบคลิปนี้ใครใช้เครื่องตัวนี้ก็คอมเมนต์ให้ดูหน่อย ว่าผมใช้แล้วแรงหรือไม่แรง ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ